สวัสดีค่ะเพื่อนๆชัน้นครูโสพิษโสพิ h ชาแนลนะคะวันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆรู้จักขนมโบราณอีกอย่างหนึ่งนะคะคือฟักกวนค่ะนะคะฟักกวนนะเพื่อนนะจะเป็นขนมท้องถิ่นของหลายๆจังหวัดนะคะ อย่างเช่นจันทบุรีระยองนะคะเขาจะรู้จักขนมฟักกวนเป็นอย่างดีปจาจีนก็เช่นเดียวกันนะคะเขาจะทำฟักกวนถ้ามีฟักแก่ๆนะคะฟักแก่จะเห็นว่าคือลูกของเขาเนี่ยจะออกนวลขาวแบบนี้เลยนะเพื่อนนะคะเหมือนแป้งเนี่ยะคะ่ะฟักนี้สามารถเก็บได้เป็นปีนะคะ หลังจากที่เก็บจากต้นแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาจะไม่เสียค่ะความคงรูปหรือความคงทนของเขาเนี่ยจะดีมากนะคะขนมพอกวนนะคะส่วนประกอบหลักก็คือเนื้อฟักนะเพื่อนนะคะแป้งข้าเจ้านะคะแป้งมันกะทิ น้ําตาลนะคะ,นนะคะในที่นี้เราจะใช้น้ําตาลมะพร้าวนะคะแล้วก็โรยหน้าด้วยนี่นะคะเพื่อนถั่วนะคะถั่วลิสงโรยหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปคั่วถั่วลิสงอันดับแรกนะคะเราจะมาดูกันว่าก่อนที่เราจะทําอย่างอื่นเราต้องหมักแป้งนะคะควาว่าหมักแป้งหมายความว่าเราต้องนําแป้งที่เราต้องการใช้เนี่ยนะคะแป้งมัน เราจะใส่ไม่เยอะนะคะแป้งมันประมาณ50กรัมนะคะแป้งข้าวเจ้าร้อยกรัมแล้วก็เนื้อของฟักประมาณ500กรัมนะคะน้ำตาลหวานตามชอบกะทินะคะกะทิประมาณ1กล่องเท่านั้นนะคะคือเราจะมาดูว่า วิธีการและขั้นตอนนะคะเป็นอย่างไรถั่วต้องนําไปคั่วก่อนนะคะเรามาเริ่มกันค่ะเพ <th> ื่อนคะเรามาตวงแป้งค่ะนะคะแป้งนี้ประมาณร้อยกรัมนะคะขาดนิดหน่อยเพื่อนนะคะทีนี้ร้อยกรัมเนี่ยเราจะตวงได้นะคะประมาณสามช้อนพนมค่ะเพื่อน นะคะสามช้อนมันพูนแบบนี้เลยนะ,ะนะคะเราจะใช้แป้งมันนะคะประมาณช้อนครึ่งเท่านั้นนะคะ เราได้แป้งแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราจะมาแช่แป้งก่อนนะคะด้วยกะทิค่ะนะคะแป้งนะคะที่เราหมักแป้งเนะี่ยเพื่อนด้วยกะทิเนี่ยนะคะเราไม่ต้องกังวลเลยค่ะนะคะเราใส่กะทิเท่าไหร่เราหมักไว้ได้เลยนะคะเพราะว่า ขนมนี้เราจะกวนนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเพิ่มน้ำในระดับที่เยอะอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องกลัวเหลวนะคะเพื่อนนะคะเพราะว่าขนมที่เราจะกวนเนี่ยมันต้องค่อนข้างใส่น้ำเยอะหน่อยค่ะนะคะ,นะคะฉะนั้นแล้วเราใส่น้ำเข้าไว้ได้เลยนะคะ ไม่เหมือนประเภทนึ่งนะคะนึ่งน่น้ำเยอะก็จะเหลวไปแต่กลัวนี่เราสามารถกลัวนานๆแล้วก็จะงวดลงไปเองนะคะแล้วพักแบบนี้ไว้ก่อนนะคะเพื่อนเดีย๋ยวไปทําฟักก่อนนะคะมาดูว,วิธีการคั่วถั่วนะคะเราจะคั่วด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะเพราะถ้าไฟแรงนะคะ ถัวจะไม่นะคะจะไม่สุกกรอบนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องตั่วจะเย็นๆนะคะไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะเพื่อนถั่วที่เราจะนำไปโรยหน้าขานมนะคะเราต้องรั่วให้หอมนะเพื่อนนะคะตั่วอหอม,หอมแล้วก็เอาไปบุกนะคะหรือไปตำก็ได้ะคะ่ะ ไม่ต้องละเอียดนะคะตามพอแตกๆนะคะแล้วไปโรยหน้าขนมเพราะปกติแล้วเนี่ยฟักตัวเนี่ยเพื่นคนโบราณทำจริงๆเลยนะคะมีแค่ฟักน้ำตาลแล้วก็แป้งเท่านั้นนะคะไม่ใส่มะพร้าวด้วยนะคะไม่มีมะพร้าวค่ะเขาจะมันได้ถั่วเนี่ยแหละคะ่แะแค่ตัวนี้สองเลยหน้าเวลา ทำเสร็จนะคะความมันความมันความหวานของข้าวมกฟักกวนก็มาจากน้ำตาลแล้วก็ถั่วมีสองครัวเท่านั้นแต่ปัจจุบันนะคะก็จะมีการเพิ่มกะทิเข้าไปนะคะเพื่อความอร่อยเท่านั้นเองนะคะ ้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่เพิ่มกะทิเข้าไปเนี่ยขนมฟักทองของเราก็จะด้านๆน,นะคะไม่ไม,ไม่ไม่เงาแล้วก็ไม่ไม่หอมนะคะฉะนั้นแล้วทุกอย่างเป็นการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าคนโบราณจริงๆแล้วนี่มีแค่ฟักแป้งข้าเจ้าแล้วก็ถั่วมีสง น้ำตาลทน,นเองถั่วนะคะที่เราจะนำไปใส่หน้าขนมนะเพื่อนนะคะเราจะเอาเปลือกออกให้หมดนะคะไปบุกเพื่อนคะถั่วเราทําความสะอาดได้แบบนี้แล้วนะคะเราไม่ต้องใส่โคกตําค่ะนะคะเรามาใส่ถุง แล้วก็ใช้ภาชนะหรือใช้ขวดบวดอย่างนี้เลยค่ะนะคะเราจะให้เขาแตกแค่พอประมาณนะคะเพื่อนดูนะคะ แต่พอประมาณเท่านี้พอนะคะเดี๋ยวเราจะไปโรยหน้าขนมหลังจากขนมเรากวนเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้เราก็พักไว้ก่อนเพื่อนคะฟักเราได้ทําความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะมาขูดฟักค่ะเราจะไม่หั่นนะคะเราจะใช้ขูดค่ะเพื่อนเพราะว่าขูดเพื่อให้เขาจะละลเอียดเร็วคะ่ะนะคะต้มง,ง่ายนะคะถ้าเราขูด ะะเราจะขูดแบบนี้เลยค่ะขูดเหมือนขูดมะพร้าวค่ะเพื่อน mm. เราจะไม่บีบน้ําทิ้งนะคะเนื้อฟักของเราเราจะไม่บีบน้ําทิ้งค่ะเราจะใช้แบบนี้เลยนะคะเพราะว่าน้ําของเขานะคะในตัวฟักเนี่ยจะหอมนะคะเราจะใช้ทั้งหมดเลยค่ะเราไม่บีบทิ้งนะ ยิ่งเพื่อนไปได้ฟักหอมนะคะลูกกลมๆนะเพื่อนนะคะลูกเ,เต้ากลมๆเลยนะนะคะยิ่งอร่อยมากนะคะนี่เป็นฟักเขียวธรรมดาเราจะขูดจนเสร็จกันเดีย๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงเพื่อนนะเราได้หมักแป้งนะคะไว้ ตัวนี้นะคะฟักที่เราหั่นได้นะเพื่อนนะคะฟักที่เราขูดนะคะเราก็ใส่ไปหมดเลยค่ะนะคะเราคนเราใส่ไปเลยค่ะนะคะเราใส่ฟักเพื่อจะเติมน,น้ตาตาลนะเพื่อนนะเพราะถ้าเราไม่ใส่ฟักเราจะไม่ทราบเลยว่าความหวานเนี่ยมันพอหรือยังนะคะฟักนี้เราใส่เราไม่เอาน้ําฟักออกนะเพราะน้ําฟักมันจะหอมค่ะ ไม่ได้แบบนี้แล้วนะเพื่อนเราจะเติมตอาหวานกมชอบนะคะบางบ้านทานหวานบ้านทานไม่หวานนะคะกวนเนี่ยเพื่อนถ้าแช้นแต่มะพร้ามจะอร่อยนะคะเพราะจะหอมกว่าน้ำตาลทรายนะคะ พอใส่แล้วเราก็ต้องคนให้ทั่วก่อนนะเพื่อนพราะทุกอย่างเราผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาเราไปกวนก็ง่ายค่ะนะคะเราไม่ต้องทำอะไรเลยกวนใช้ได้เลยนะคะถ้าเราไม่ผสมเนี่ยไปเติมตาลี่หลังเนี่ยมันจะตียาก หมือนก็ขนมเสร็จปูบบนะเพื่อนนะคะเขาจะผสมไปเรียบร้อยกวนร,รวดเดียวเสร็จใช้ได้เลยนะคะพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะเพื่อนเราก็ชิมเพิ่มตาล เราไปกวนกันค่ะเพื่อนเราจะกวนนะเพื่อนที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะนํามาลงเลยนะคะ ควรใวยไฟกลางนะคะไฟแรงจะไหม้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเห็นแบบนี้แล้วนะคะเราทำแบบนี้นึ่งก็ได้นะเพื่อนนะคะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็โรยด้วยหน้ามะพร้าวขูดนะคะ อันนี้เราโกนนะคะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเนาะเราจะต้องต้มไปเรื่อยๆนะคะเริ่มเลยนะคะเขาเริ่ม <S 2> <S 2> <S 2> แบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเราใช้ตะหลิวก็จะดีอย่างคนไม่ทั่วก้นนะคะเพื่อ ต้องกวนให้ร่อนเลยนะเพื่อนนะนะคะกวนให้ร่อนเลยแล้วเราไปใส่ถาดแล้วมันจะตัดได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนใช้ได้นะเพื่อนเดินะคะเือนให้ได้แล้วนะเพื่อนนะคะ,ะเห็นไหกเข้านิ่มมากเลยค่ะนะคะแล้วก็ไม่ติดกระทะเจน,นียวเหมือนกวนกะละแมเลยนะเพื่อน ฟักกวนนี้ถือว่าเป็นขนมมงคลน,นะคะเพื่อนนะคะเป็นขนมมงคลน,นะคะเพราะว่าทางภาคตะวันออกนะคะเขาจะกวนฟักในงานแต่งนะคะเจ้าสาวจะกวนฟักนะคะเจ้าบ่าวจะกวนกะละแมนะคะ เขาก็ถือว่าฟักนี้เป็นอยูนเย็นเป็นสุกเื่อนะคะเพราะฟักเขาเย็นใช่ไหมคะหรือเวลาขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมีฟักด้วยนะมีฟักมีแฟงนะคะขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวเรา,าจะนำไปใส่ถาดเพื่นอนนะคะแล้วก็ตัด กาทำน้อยน้อยปัญหาไม่มีหรอกเพื่อนเพราะว่าเรากวนได้นะคะก็ทำเยอะๆนะคะแบบคนโบราณทำเหน่อยโหวกวนทิงสามชั่วโมงนะคะเราต้องคนกวนนี่ต้องแข็งแรงน,นะเพื่อนแล้วว่าคนเหนียวมากอันนี้เราทำไม่ได้เยอะนะคะ ระดับนี้นะคะใช้ได like ้แล like ้วนะคะเดี๋ยวพอเย็นแล้วก็ตัดได้ค่ะเร็นค่ะพอกวนได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะอาถั่วที่เราคั่วไว้นะคะมันโรยเลยนะคะ โดยมากโดยน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะเพื่อนคนโบราณนะคะเขาจะไม่ได้ใส่กะทิค่ะเขาจะกวนมีแป้งนะคะมีแป้งมีฟักเนื้ยมตาลสามอย่างเท่านั้นนะคะแล้วเวลามาทานเนี่ยเอาถั่วนะคะมาช่วยเรื่องของความมันขึ้นมานะคะ รสชาตินะคะก็คล้ายๆกะละแมเนี่ยเพื่อนนะคะน่าทา,านมากเลยนะคะเพื่อนจ๋านะคะเพื่อนท่านใดไม่เคยทานนะคะลองทําทานนะคะจะยุ่งยากนิดนึงนะคะในเรื่องของการกวนนะคะ ถ้าคนทํากะละแมเป็นนะคะกวนฟักไม่ใช่เรื่องยากค่ะง่ายกว่ากะละแมเยอะนะคะเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วเห็นเป็นอย่างไรคะถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะกดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับขนมโบราณโบราณของเราอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ